สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ ร้านกาแฟแห่งหนึ่งนะครับ แถวหัวถนนนะ เดี๋ยวนี้ผมจะพาเพื่อนๆไป สระสี่เหลี่ยมนะฮะแหล่งประวัติศาสตร์ที่หนึ่งของ อำเภอพนัสนิคมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวก่อนแล้วก็ ไปนะครับ ว่าสระสี่เหลี่ยมมีแหล่งประวัติศาสตร์อะไรบ้างนะครับ ครับเพื่อนๆและจุดที่ผมยืนอยู่นี่เขาก็เรียกว่า สระสี่เหลี่ยมนะฮะซึ่งเป็นสระศิลาแลงครับ นะ เป็นทำด้วยศิลาแลงนะฮะ ก็ไม่แน่ใจว่าใช้อุปกรณ์อะไรขุดหรือเปล่าหรือยังไงคนในสมัยยุคนั้น คือ ทางหลักฐานทางประวัติศาสตร์เขาสันนิษฐานว่าเป็นที่ เช็ดน้ำไก่ของพระรถ นะครับ อำเภอพนัสนิคมก็เลื่องลือเรื่องไก่ชนนะครับไก่ชนเมืองพระรถเพราะฉะนั้นคนที่นี่เนี่ยจากการสอบถามลุง คนเมื่อกี้นี้นะฮะที่มาให้อาหารปลาบริเวณนี้ลุงเขาก็บอกว่า ตามความเชื่อของชาวบ้านนะที่ตีไก่นะฮะก็นำน้ำตรงเนี้ยไปเช็ดไก่นะครับ ไก่ก็นะครับ ได้รับชัยชนะมาหลายครั้งนะครับนะเดี๋ยวเราไปไหว้พระรถแล้วก็อ่านประวัติกันนะฮะไปครับเพื่อนๆ ครับตรงนี้ก็เขียนว่าสระสี่เหลี่ยมสาธารณประโยชน์แล้วแต่ว่าใครจะเอาน้ำเอาอะไรไปใช้นะครับ ตำบลสระสี่เหลี่ยมอำเภอพนัสนิคมนะครับ ครับและนี่ก็เป็นประวัติตำนานสระสี่เหลี่ยมนะฮะก็จากคร่าวๆที่ผมได้เล่าไปเมื่อกี้นี้ นะครับเดี๋ยวด้านใน มีรูปปั้นของพระรถนะครับ นะเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้สักการะกันนะครับ ครับเพื่อนๆและจุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่ผมได้ไหว้พระรถ นะฮะ ซึ่งก็มีคนมาขอพรนะครับขอโชคของลาภ ก็มี CMC นะครับ หรือเลขนะฮะให้เสี่ยง นะครับก็แล้วแต่อาจจะเป็นเสี่ยงในเรื่องของโชคลาภหรือขอหวยก็ได้นะฮะ ก็น่าจะมีคนถูกกันเยอะนะครับเพราะว่ามีการถวายนะครับ นะ น้ำแดงถวายไก่รูปปั้นไก่นะครับหรือมาขออะไรต่างๆพวกเนี้ยก็เสี่ยง CMC เหมือนเมื่อกี้เนี่ยนะฮะเลข2เลขอะไรก็ว่าไปเมื่อกี้ผมได้เลข8นะฮะแต่ว่าผมไม่ได้เล่นเกี่ยวกับตัวเลขนะฮะก็เลยเสี่ยงเฉยๆนะครับ เพื่อแสดงให้เพื่อนๆได้ดูนะครับแล้วก็บริเวณนะฮะ ด้านข้างนะครับของพระรถเสนเนี่ยเราจะเห็นว่ามีไก่เต็มเลยนะฮะ ซึ่งก็เป็นไปได้ว่านะครับบางคนก็อาจจะมาขอโชคขอลาภแล้วถูกหวยก็นำไก่มาถวายท่าน เพราะท่านชอบไก่นะฮะหรือไม่ก็ อาจจะเป็นในเรื่องของ การอะไรครับเล่นกีฬานะครับหรือเล่น อะไรก็แล้วแต่นะครับที่เปลี่ยนกับการแข่งขันแล้วได้รับชัยชนะหรือบางคนตีไก่ชนะอะไรเงี้ยก็มา ถวายท่านนะครับก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับก็เป็นสิ่งที่ อยู่คู่กับคนไทยมาช้านานนะฮะ นะครับก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ ครับเพื่อนๆบริเวณบ่อนี้ก็ มีการเอาปลามาปล่อยหรือปลาที่อยู่นานแล้วก็มีคนมาให้อาหารนะฮะมีเต่า เมื่อกี้ที่ถ่ายก็มีกบด้วยนะฮะนะครับเนาะ แต่ที่ผมเห็นเนี่ยมันเป็นบ่อศิลาแลงนะครับคือบ่อเนี่ยก็ทำไว้ สำหรับเช็ดน้ำไก่ นะครับ ของพระรถหรืออีกอย่างก็คือทำไว้ใช้อุปโภคบริโภคนะครับ นะ แล้วก็ทางด้านนู้นนะฮะถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ย นะครับจะมีคลองเนาะเดี๋ยวผมพาเดินไปดูคลองเนี่ย เขาสันนิษฐานว่าเป็นคลองที่ทอดยาวไปถึง อำเภอพนม สารคามไปถึงปราจีนนะครับ ไปถึงแปลงยาวนะครับคลองเนี้ยนะครับ แล้วก็เป็นคลองที่ ยาวไปทอดไปเรื่อยๆ คือพระรถเนี่ยท่าน เดินทางจาก สระสี่เหลี่ยมเนี่ยตรงเนี้ยเดินทางไปยัง เมืองปราจีนนะฮะ แล้วก็ท่านก็ ไป ตีไก่พนันไก่ชนะชิงเมืองที่ ปราจีนได้นะตามประวัติความเชื่อนะฮะแต่อันนี้คือเรื่องจริงคือผมก็เพิ่งจะรู้เมื่อประมาณ ไม่กี่วันมานี้เองว่าคลองตรงเนี้ยสามารถลัดไปยังแปลงยาวได้นะครับไปยังพนมได้ไปยังปราจีนได้ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยถ้าผมจะไปแปดริ้วไปปราจีนผมไปทางหลักอย่างเดียวแต่ทางเนี้ยเป็นทางคลองที่ไปถึงเร็วมากเป็นทางลัดนะครับนะก็ประมาณนี้เนาะนะครับ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ก็มีร่องรอย นะครับ ให้เราเห็นอยู่แบบเด่นชัดนะจะจริงหรือไม่จริงอันนี้นะครับ แล้วแต่ดุลพินิจนะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างผมมีความคิดว่า ถ้ามีหลักฐานประกอบกันก็มีสิทธิ์ที่จะ ถูกต้องและเป็นจริงได้หมดนะครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับ และเราจะไปที่ประวัติศาสตร์ที่ไหนกันต่อนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม